เฮ้ย ยิงเล่นไม่คิดจะเข้าหัวสนุกเอ้ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นของหายากในยุคปัจจุบันก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆของเกม PB เนี่ยผมไม่เห็นทางเกม เอามาขายเอามาแจกหรืออาจจะมีแจกหรืออาจจะอยู่ในกล่องสุ่มไหนสักกล่องแต่ว่าผมไม่เห็นคนถือเลยนะครับไม่มีคนเอามาเล่นยิงแบบขำๆให้ผมได้เห็นเลยนะครับแต่ว่านะครับซองตัวนี้นะครับเป็นซองร้านเกมใช่ไหมใครที่เล่นร้านเกมเนี่ยก็น่าจะคุ้นดีแหละมันก็ตัวเนี้ย สมัยร้านเกมแต่ก่อนมันก็มีเนาะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับร้านเกมเดี๋ยวนี้มันไม่มีละไอตัวเนี้ยมันไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ไหนว่าซองนี่ ซองไอซองซานต้าเนี่ยผมเรียกซองซานต้านะ <laughs> โอ้ยอยากคิดถึงเลยนะครับ เจ้าของตัว PB บอทหนึ่งเขาส่งมาให้ผมเขาอยากให้ผมเล่นนะครับผมไม่เห็น ผมเพิ่งเห็นเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเล่นขำๆแล้วกันไอเทมพร้อมลุยครับ แต่ว่าพร้อมลุยแบบอันนี้ไม่มีไปเล่นสับไวนะแต่ว่าเราคลิปนี้เราจะไปเล่นแบบใส่หน้ากากครับดูครับ หน้ากาก PPTN ครับผม นี่ฉายาเห็นไหมฉายามีแค่ฉายาโยนะครับแต่ว่ามีหัวสุนแม่น10แรง10แล้วก็ มีหน้ากาก PPTN ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่แหละนะครับเอ้ยลุยเว้ยลุยเว้ย ไม่พูดเยอะ พูดมากไม่ได้คลิปนี้นะพูดมากปากเหม็นไม่เอาลุย ลุยลุยลุย เล่นซอหรอครับงั้นก็เอาไป1เบสนะครับ PPTN แรงขึ้นมาทันที1เม็ดเนี่ย เฮ้ยตัวนี้มัน10นัดนี่หว่า ไอ้12นัดมันก็ตัวกันเอ้าโอ้มัวแต่หวือมัวแต่หวือ นี่เกิดมา10%ครับมันต้องเกิดไป100%ก็ได้เนี่ยอันนี้ได้กินอายุเก่าหน่อย แต่ก่อนนี่ PB สมัย AC2 สมัยกาเลน่าเนาะ มันไม่มีสับมันไม่มีเกิดไวแบบ 100% นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมรู้สึกอ่ะ มันรู้สึกเหมือนมันสับช้าเหมือนว่าจะไม่มีบัฟแคร์นะใช่ไหมไม่เป็นไร ดู PPTN ดิ ดูลูกซองตัวนี้ดิดู PPTN ดิ PPTN มัน ลูกซองมันบวก เดิมที damage มันจะบวก10นะครับแต่ลูกซองนี่บวกเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมออกไปดูในนอกเกมทีนึง เอานั้นศพ แน่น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  รู้จักเปล่า รู้จักเพชรซองเงินเปล่า <laughs> ยศเพชรซองเงินเลย เฮ้ย สับไปอ้าวกระสุนหมด กระสุนหมด นี่เดี๋ยวเจอพรี ยิงพรีเหรอยิงพรี ไหนวะ แคนช็อตกันมาเป็น2นัดเฟี้ยวๆนะครับ แต่ถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่าผมชอบไปตัวสีเงินนะ เฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วชอบตัวนี้ <laughs> ลืมไปว่าไอ้ตัวนี้มันเจ๋งกว่ามันใส่กระสุนเร็วนะเห็นปะ ดูดิ แต่ก็ชอบทั้งคู่เลยเอาจริงๆอ่ะ ไปลุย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  อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ เอาไป1 เม็ด บอกแล้วพูดมากปากเหม็นลุย ลุยอย่างเดียวเฮ้ยหนึ่งนั้นไม่ตายได้วะฮะ เฮดช็อตอยู่โน่ โอ้โห ถือแล้วก็ถือยาวเลยนะซองตัวนี้ ก็มันเพลินน่ะ ก็มันเพลินน่ะ อะไรครับไม่เอาครับ คุณแดดเดินสามเหรอฮะ เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮดช็อตอยู่นู้เอาระเบิดบ้างเอ้า ยาหมดแล้วเหรอ มันก็ยิงสนุกดีนะ ไม่ได้เล่นนานนั่นแหละ ไม่ได้ยิงแรงไม่ได้ยิงแน่นๆเหมือนซองซอมบี้ แต่เล่นเพลินๆก็ได้อยู่นะ ไม่โผล่ไปหรอก บอกเลยว่า เฮ้จบบอกเลยว่าตัวพังแต่ที่เด่นๆนะคือไอ้นี่เลยเนี่ยซองเงินกับไอ้ซอง ไอ้ แคนดี้ไปกะ ซองซานต้า จะมีปืนกลซานต้าด้วยนะ อันนี้ก็ลูกซองเดี๋ยว เฮดช็อตอยู่โน่ เจ็ดเฮดช็อตโอ้ยจะตายแล้วครับไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเล่นนี่ก่อนไอตัวไหนวะนี่ โอ้ตายตายตายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โดนลูกซองสับยกสับยกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ นี่ดิเฟี้ยว ปืนนิ่งด้วยนะทำไปเล่นไฟปืนเหมือนผมพูดตรงๆนะเหมือนจะกากนะครับมันไม่ได้กากเลยนะครับยังไงนะเพชรผมยศเพชรอย่างเฟี้ยวคนดู นี่ดู ยศเพชรอย่างเฟี้ยวอ่ะเอ้ยหน้ากากได้ไงวะ เดี๋ยวตามหมอตามหมอเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปอย่าตามอย่าตาม นี่ดู <laughs> ดู <laughs> สกอร์ ยิงอยู่คนเดียวเลยแต่คนในทีมเราช่วยยิงนะถึงได้ยิงได้ขนาดนี้นะดูดิ <laughs> นี่นะครับก็ดูผมถอดหัวกระสุนออกนะนี่เดี๋ยวลองให้ดูนะครับหน้ากาก PPTN นะครับของเดิมเนี่ยอยู่ที่184คือ damage ของเจ้าตัวปืนลูกซองเลยนะครับใส่หน้ากาก PPTN ปุ๊บ บวก damage 18โคตรดุมันดุเกินโอ้โหมันบวก damage เยอะขนาดนี้เลยหรือมันก็เกินไปนะครับโอ้โห <laughs> อย่างซองควง damage อยู่ที่207ใส่หน้ากาก PPTN ปั๊บ บวกขึ้นมาครับบวก21ใช่ไหมเนี่ย บวก21นะครับโอ้โห ก็เกินไป โอ้ยตายแล้วก็คือเวลาที่เราเล่นพวกปืนกล เอ้ยไม่สิเวลาที่เราเล่นพวก snipe ลูกซองเนี่ยหน้ากาก PPTN เนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับดีนะครับดี แต่เล่น snipe เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับดูอย่าง snipe ดิ บวก damage จากของเดิมอยู่ที่118บวก damage ขึ้นมาเป็น นี่ครับ185นะครับบวก17กันเลยทีเดียวโหดว่ะโหดป่ะแต่เวลาเล่นปืนกลครับอ่ะอย่างอาร์คใส่หน้ากาก PPTN เห็นป่ะของเดิมอยู่ที่28อันเนี้ยใส่ปุ๊บบวกมาแค่3เอง ก็เหมือนจะเยอะแต่ก็ ก็ไม่เยอะนะครับ เห็นไหม ก็คือเวลาที่เล่นปืนกลน่ะหน้ากาก PPTN เนี่ยมันจะบวกไม่เท่าไหร่เห็นไหม มันจะบวก damage ไม่ค่อยเยอะ เห็นไหม ชัดเจนนะครับหน้ากาก PPTN เนี่ยเหมาะกับการเล่นปืน ลูกซองแล้วก็ snipe แต่สำหรับผมอ่ะ PPTN ต้องใส่ snipe จริงๆถ้าอยากจะเล่นแบบว่าเน้น damage แรงๆอ่ะใส่หน้ากาก PPTN ดีกว่าครับเล่น snipe นะครับ ดีจริงไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับโม้กันเยอะแล้วนะครับ นี่เราจะมาเรื่องซองนะครับเนี่ยเราไม่ได้จะมาคุยเรื่องหน้ากาก <laughs> มาครับมาลุยกันครับ เฮ้ยทำไมได้อยู่ฝั่งนี้วะ ฝั่งนู้นคนน้อยกว่านะ หาเกียนคนซะดีมั้งอย่างเงี้ย แต่ตรงข้ามได้สกอร์ไป2 win นะครับ ไกลไปยิงไม่โดน
Bomb has been planted. Headshot.
เฮ้ย ยิงเล่นไม่คิดจะเข้าหัว
Okay, let's go.
ฟุกจัดจัด ต้องหาเกณฑ์คนจากนี้ละมั้งอุ้ยมีตับตัวหนึ่งมีตับตัวหนึ่งฮามอยคุงฮามอยคุง อามอยคุง headshot you know โหต่อไปผมแน่เลยวะ เอาไป1 เม็ดนะครับได้ทราบมาจากฮามอยคุง อุ้ยเล่นตัวยศน้อยมันลั่นจังวะ ไปช่วยดิวะ
Bomb has been planted. Headshot.
อุ้ย ยศน้อยแล้วมันลั่น แป๊บนึง เพื่อนวางไหนเพื่อนวางเอนะครับ
Triple kill.
เอ๊ะไปไหนวะ
Chain killer.
<laughs> ไม่โผล่ไปหาเพื่อนแล้วจะโผล่ไปไหน
All right, let's move out.
ตัวนี้อ่ะฮ่าฮ่าเบาหน่อยเอาแล้ว <laughs> เขาคุยแล้วกัน
Bomb has been planted. Helmet protection.
เฮ้ยรอดวะโอเค อุ้ยโอ้โหสวยสุดยอดฮามอยคุงมันต้องอย่างนี้
Blue team win.
เอา <laughs> เอาวะ มาดูดิไหวป่ะห้องเนี้ย เล่นเขาเรียกเล่นตาม ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย เล่นตามความรู้สึกตัวเองนะครับ <laughs> ไม่ไหวก็ไม่ไหวนะครับ เล่นตามความสามารถตัวเอง อุ้ยเขามีปืนพกนี่เหรอเนี่ยผมเพิ่งเห็น
All right, let's move out.
โอ้ตัวนี้เปิดปืนได้แบบจี๊ดๆทั้งนั้นน่ะ ไม่รู้จะเล่นไงเลย เห็นทีมเราเล่นได้อย่างนี้ก็ ไปหาที่อื่นเล่นเถิด ผมมั่นใจว่า B เนี่ยน่าจะกำลังเข้า โอ้โห ฝั่งตรงข้ามปืนโคตรเร็ว ยังไม่เข้าครับ แต่ฝั่งตรงข้ามคนเยอะมาก ฉีด เอ้า เจ็บแล้วหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มัวแต่กด F ไปดูข้างหลัง โอ้แต่เมื่อกี้เสียดายมากเลยหัวแตกนะคนดู เปิดก่อนแท้ๆ <laughs> แต่ได้ปูด แต่มันก็ไม่แปลกหรอกหนึ่งนัดไม่ตายก็คงอาจจะเป็นเพราะเรื่องฉายาแหละ ฉายาผม ไม่ได้มีถึงสไนสี่ ตรงนี้คนเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโยกไป A นะครับ ผมเล่นเน้นเติมดีกว่า เน้นคอยเป็นกำลังเสริม โอ้โห
Headshot.
นี่ตัว อะไรวะผมยิงไม่โดน เมื่อกี้ยิงตั้งนานยิงไม่โดน ดู อะไร ไม่ได้ตื่นเต้นมากด้วย อะไรวะต้องตื่นเต้นเหรอถึงจะยิงโดน เมื่อกี้พยายามตั้งใจยิงอยู่นะ โอ้ใครเป็นสภาวะแบบนี้บ้าง ครับ บอกที สภาวะที่แบบตั้งใจยิงแล้วแต่ยิงไม่โดน สงสัยเชิงเขาดีนะครับ เชิงเขาดีเชิงเขาดี เลยยิงไม่โดนเอง เอามาแล้วเหรอ มาแล้วก็ไม่บอก
Protection.
ทำไมไม่โทรบอกกันก่อน
Let's move out.
เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้โหเม็ดเดียวเลยวะเฮ้ย บีหลุด บีหลุด
Bomb has been planted.
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยนี่มันเรามัน นักซากเพื่อนนี่หว่าเดี๋ยว
Bomb defused.
เล่นแน่เล่นแน่ผมว่ายังไงก็มา แต่อย่างเงี้ยเรียกว่าบีหลุดครับ
Bomb has been planted. Helmet protection.
โอ้โห เพื่อน โอ้โห สับระเบิดเลย
Let's move out.
ยิงไม่ตายเมื่อกี้ก็จบแล้วผมว่า ยิงสับระเบิดเลยวะ PBTN อย่างเราก็จะไปหย่องนี่วะ อ๋อโดดไม่ขึ้น ไม่ต้องละเพื่อนดันขนาดนี้แล้ว ไม่ดันก็ไม่ได้เล่น โอ้เสียดาย สวย เห็นนะเมื่อกี้ เห็นนะครับ ผมเห็นนะครับ โอ้โห โอ้โหยิงกันเดือดโอ้ทีมเราดูดิมาดู
Blue team win.
มาเป็นตัวประกอบชัดๆโอ้ยหลังๆ <laughs> ขำๆมาผมไม่รู้จะไปเล่นอะไรแล้วมา ขำๆมาขำๆมา อันนี้โหมด หนึ่งนัดตุยครับ อะไร เมื่อกี้คือก็ยิงโดนแล้ว ตัวนี้ได้ไงโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่สายฟรีน่าจะ เล่นน่าจะพอเล่นได้เนาะ โหมดนี้คือแบบมันยิงนัดเดียวอ่ะ มันอยู่ที่ว่าใครไวกว่าใครยิงโดนก็ ถือว่าเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วผมเล่นลูกซอง เอาจริงๆดูว่ามันเกรียนนะ ดูดิ สากกระสุนก็ได้เปรียบแล้ว <laughs> แต่ว่า ก็โดนนัดเดียวก็นัดเดียวเลยนะครับ โอ้โห เสียดายว่ะ หาห้องเล่นลูกซองไม่ได้แล้วตอนนี้ ส่วนมากเป็นลูกซองหมด โอ้ยซ้ายครับเมื่อกี้เห็นซ้ายไกลๆครับ เฮ้ยแมทคิวได้ไงวะอ๋อ อุ้ยเจ๋เดชอตยูโน่โอ้ยเริ่มมาแล้ววะอุ้ยลั่นลั่น อุ้ยลั่นลั่นลั่น อุ้ยลั่นลั่นอุ้ยแมทคิวรัวๆ อุ้ยลั่นแล้ว โอ้โหเตอกระพริบติดสถานะโปรเทค โอ้เล่นโหมดเนี้ยต้องเน้น item ไม่ต้องเน้น item หรอกมันต้องเน้นให้ลูกซองกระจาย จริงๆเล่นลูกซองเน้นลูกซองกระจายน่าจะได้เปรียบนะครับโอ้แต่เสียดายมากเลย ที่ช็อตสุดท้ายนั้นเรานะครับ โดน แบบเขาเรียกอยู่ช่วงโดนปิดเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following the feeling. I'm conquering this fear. I'm busting through the ceiling.